ครับในคลิปนี้ครับผมยังอยู่ที่ร้านของน้าบุ้งเซอร์วิสนะครับจะให้เพื่อนๆได้ดูรถหน้าร้านของน้าแกก่อนแล้วอีกหนึ่งรุ่นที่ หลายๆคน รู้จักนะครับน้าบุ้งเซอร์วิสเป็นอย่างดีก็ตัวคอสโมนี่แหละครับ น้าเขายังมีรถเก็บไว้อยู่เลยอ่ะโอ้โห เป็นรถในตำนานแล้วนะคันนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าซื้อกันนี่ก็ราคาค่าตัวน่าจะดีดแล้วแหละนะครับ นี่ครับน้าบุ้งยังอยู่ตรงนี้ครับน้าบุ้งครับรถคันนี้เป็นรถของน้าบุ้งเอง
ของลูกน้อง
ของลูกน้อง
อ่า
โอ้โหยังเก็บสภาพไว้สวยงามเลยนะครับ
<laughs>
นะครับวันนี้ผม อยากให้น้าพาทัวร์อันนี้เครื่องมือก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ เครื่องมือ
อ่าอ่า
ป๊าป๊าป๊าอยู่ใกล้ๆสิป๊าอยู่ใส่รองเท้าอยู่ใกล้ๆ
ครับ นะครับ เครื่องมือยังมีอยู่เล็กๆนะเครื่องมือเหล่านี้เราเอาไว้ก็เอาไว้ service ให้กับลูกค้า
อ่า
ที่เข้ามานะครับพาผมดูของในตู้หน่อยครับผมเชิญเชิญนิดนึงครับนะครับ
อ่า
อันนี้เป็นผลงานครับ
อ่าผลงาน
อันนี้เป็น เสื้อของโอ้ ระดับอาจารย์จริงครับเพราะว่าเป็นเสื้อที่ลง
อ่า
อันนี้เป็นเสื้อ ในตำนานเลยหรือเปล่าครับ
อ่าที่ใช้อยู่
นะครับผมขออนุญาต เอามาให้เพื่อนๆชมได้ไหมครับ โอ้ขออนุญาตครับ อันนี้เป็น
เนี่ยดี ที่ทำเวลาดีที่สุด
ครับ
อ่า
แล้ว ถึงขนาดถอดเอามาเก็บ เอาไว้อันนี้ หนึ่งจุดสองเจ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อันนี้วิ่งอยู่จุดสองหก แล้วตัว ตัวนี้หมายถึงยังไงอะครับ
ตัวนี้นี่ร้อยยี่สิบห้านี่ร้อยยี่สิบ
อ๋อ
อ่า
นี่ลงถึงกับเขียนอักขระยันต์ไว้เลยเหรอครับ
<laughs>
รถระดับอาจารย์ผมขออนุญาตครับผมขออนุญาต นะบุ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตดูครับ อืม อันนี้เป็นเสื้อที่ใช้แข่งในยุคนั้น
อ่าพอใจมากๆแล้ว
ครับนี้เป็นเสื้อของตัว
มันที่ เนี่ยตรงนี้เลย
คาจิว่าด้วยนะครับ
อ่า
นะบอกว่า คาจิว่าเป็นรถที่ทำเครื่องง่าย
อ่า
ทำไมมันถึงง่ายครับ
เพราะพื้นฐานมัน มันใหญ่แล้ว
ครับ
อืม
อ๋อด้วยด้วยตัวเสื้อด้วยพอร์ตมันใหญ่แล้ว
อ่า คือ วิ่งไม่วิ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวทำได้แต่ให้เครื่องยนต์มันมาตรฐาน
อือหือ ครับ
อ่าพอทำแล้วมันจะ แข่งไอ มันจะทน
ครับ
อ่า
อืม มันจะทนเนี่ยครับ
อืม
นะครับ นี่ผมให้ดู ผมรบกวนนะถือนิดนึงครับ เปิดตำราให้เพื่อนๆได้ชมได้ไหมครับว่าพอร์ตแต่ละพอร์ตนี้นะยกไว้อะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง
อืม โอ้จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว แหมกะไว้แบบให้เพื่อนๆไว้เป็นความรู้ครับแต่ว่านะบอกว่าทำไม่ได้แล้วเปิดเท่าไหร่ยกไว้เท่าไหร่นะครับฉะนั้นสิ่งที่เหลือที่ผมสามารถทำให้เพื่อนๆได้ชมกันก็คือ เพื่อนๆต้องดูเอาแล้วก็ วิเคราะห์กันเอาเอาแล้วกันครับว่า เขาเปิดอะไรยังไงไว้เท่าไหร่เพราะ ผมเองก็ บอกไม่ได้เช่นเดียวกันครับนะครับ อันนี้เสื้อหนึ่ง นี่นะครับ อีกรุ่นหนึ่งรุ่น น่าจะมีตัวเลขบอก
อ๋อตัวนี้คือไปแข่งพีระด้วยเวเวลาที่เบ็ดสองยี่เบ็ด
ครับ อ๋อแข่งที่พีระ
อ่า อ่า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสองศูนย์นะครับอ๋อมีเวลาของแต่ละสนามเอาไว้
สองศูนย์อ่า อ่าแต่สนามอ่า
อ๋อ
นี่ไทยแลนด์
ครับ
อืม
นะครับมีตัวเลขที่เสื้อสองยี่สิบห้าจุดสอง อะไรไม่รู้ผมไม่เข้า
อ๋อนั้นเป็น นั่นแหละข้อมูลอยู่ในนี้ <laughs> อ่า
เหรอ โอ้โห นะครับ ยี่สิบห้าจุดสองอะไรผมไม่ไม่รู้แล้วล่ะ
อ่ามันนานแล้ว
ลืม
คือทางโค้ดไว้ว่าแต่ละตัวมันดียังไงแต่เออ
ครับ อ๋อ มาดูเสื้อตัวนี้อีกตัวครับ ไหนๆมาแล้ว อันนี้ตัวนี้มันลูกเท่าไหร่อะครับ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
อ่า ถ้าตัวนี้ร้อยยี่สิบมันจะช่วงชักมันจะ ต่างกัน
ครับ
อืม
อ๋อช่วงชักต่างกันนะครับ
อ่าใช่
โอ้โห ก็อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเรื่องสเปคคงจำไม่ได้แล้วล่ะครับแต่สิ่งที่ผมทำได้ก็คือนี่แหละครับให้ดู ลักษณะของพอร์ต นะครับว่า นะเขา มีการเปิด เอาไว้ในรูปแบบไหนทรงแบบไหนแค่นั้นเองครับที่ผม
อืม
ทำให้ได้นะตอนนี้ครับ เปิดครั้งแรกเลยใช่ไหมครับนะอย่างนี้ ไม่เคยมีใครมาถ่ายด้วย
อ่าไม่มี
<laughs> โอ้ยผมก็ได้กลับมาหาน้าบุ้งอีกทีครับ
เพราะว่า
หลังจากที่เคยเจอแค่ในสนามแค่นั้นเองในยุคที่ทำหนังสืออยู่
คือ เรา พูดไม่ค่อยถนัดเลยไม่
ครับ
ไม่ให้ใครมาทาย
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับนะครับ นี่ที่ตอนนี้ผมทำได้อยู่ก็คือ เพื่อนๆได้ดูแค่นั้นเองนะครับ เสื้อระดับอาจารย์ระดับแชมป์มีเสื้ออีกตัวหนึ่งขออนุญาตครับ ดีสุดสเปค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อ่า
โอ้โห
เนี่ยบางบาง
นะครับ
ตอนนี้รถแข่งอ่ะบางที
คาบูยี่สิบแปดวิ่งดี
ลูกสูบ อากาศเปลี่ยนแปลงมันก็มีการติดลูกสูบติดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมแต่ว่าที่ดีสุดเวลาดีสุดเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้
อืม ดูลักษณะของเสื้อครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่แหละครับ เสื้อคาจิว่าทั้งหมดสี่ตัวนี้ครับ แม่ผมว่าให้เพื่อนๆได้ดูเสื้อแค่นี้ผมก็คิดว่าคุ้มสุดๆแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นลีโอครับ ผลงานที่ผ่านมา อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ อันนี้เป็นพี่โกขี่อยู่ใช่ไหมครับ
ป๋าถ้วยแชมป์ถ้วยแชมป์พระราชทาน
เนาะ
นู่นต่อจากเนตรภัย
ครับ
ป๋าถ้วยที่ถ้วยถ้วยพระราชทานอยู่ไหน
ถ้วยพระราชทานครับ
อยู่นี่
มาดู
ป๋าหยิบหยิบออกมาดูเลยป๋าหยิบออกมาดูเลยถ้วยพระราชทาน
ถ้วยพระราชทานกันครับ นี่ครับ เก็บเอาไว้เลยนะครับ
นะ
นี่
อ่า
ถ้วยพระราชทานครับจาก ในตอนนั้นก็เป็นสมเด็จพระเทพนี่แหละครับผม โอ้สองถ้วยนี้เลย นะฮะ
เนี่ยลูกสูบยังเก็บไว้ดูเลย
โอ้ยผมขออนุญาตอีกรอบหนึ่งครับนะครับ ผมขออนุญาตอีกรอบหนึ่งครับ ผมผมจะไม่แปลแล้วกันให้เพื่อนๆดูนะครับ สนามพีระ หกจุดสี่ ห้าครึ่ง เจ็ดจุดห้า ประเกนสี่ โอ้
<laughs>
นะครับ อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับผมลืมให้ดูไปบนหัวนะครับแหวนเดี่ยวด้วยนะอ่า ยี่สิบห้าแข่ง สิบห้ารอบโห เอลสี่สนามครับใช้ลูกเดียวเลย
ฮะเอวสนามที
ครับอ๋อสนามสี่
เออ อ่า
นะครับอันนี้แหวนของตัวนะครับผมไม่ดูด้านบนไปด้วยผมว่าถ้าคนเป็นช่างน่าจะเห็นหัวลูกสูบแล้วน่าจะ น่าจะตีความหมายออกว่า เขาเป็นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี้ก็จะเป็นอะไรอันนี้เป็นคาบู ที่ใช้แข่งไหมครับ
ไม่ใช่ทดสอบไอตอนใครว่าทดสอบว่า
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
รถเดิมเป็นยังไงเออ
ครับ ครับอืม โอเคครับ อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นอะไหล่
อ่าอะไรธรรมดา
เป็นอะไหล่ธรรมดาที่ไม่ใช่อะไหล่รถแข่งในยุคนั้นใช่ไหมครับ
อืม อ่าใช่ใช่
ครับ ชื่นใจครับ ได้กลับมาเห็นได้กลับมาดูผม ผมเองก็ชื่นใจ เหมือน ตอนนั้นผมเคยไปหานาโรดมาก็เคยไปถ่ายนาโรดมา
เหรอ
ใช่ครับ แล้วตอนนี้ก็มาถ่ายน้ำบุ้งผมก็ชื่นใจอีกแล้ว <laughs> อีกฝั่งหนึ่งครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งมาดูในเครื่องมืออีกฝั่งหนึ่งของน้าที่เขายัง มีอยู่ อันนี้เครื่องมือไว้นานแล้วใช่ไหมครับ
อ่ามีตั้งนานแล้ว
ครับ ตั้งแต่ในยุคยุคที่ทำรถแข่งเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
นะฮะ นะนี่เก็บป้ายไทเกอร์เอาไว้ได้สมบูรณ์แบบมากอ่ะ โอ้โห นี่เครื่องเครื่องทำแคมนะครับ
อ่า
เครื่องเกียร์แคมอ่ะ
ใช่ใช่
คนเดียวทำเองหมดทุกอย่างเลย
ทำเองหมดทุกอย่าง เนี่ยครับระดับอาจารย์ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทำเองกันทุกอย่าง ผมขออนุญาตลุยไปข้างหลังเลยนะครับนะครับ
ได้ได้ได้
เปิดมา
นี่ สี่จังหวะก็เนี่ยครับเข้ามาอยู่ไม่ขาดสายเช่นเดียวกัน เพราะว่านะเขาก็ทำสี่จังหวะมานานแล้วโดยเฉพาะตัวรุ่นไทเกอร์นี่แหละครับ ให้ดูรวมๆกันไปก่อนนะครับ แคมส่วนใหญ่จะเป็นแคมในรุ่นของอะไรอะครับ รุ่นของ
แถวนี้เป็นเวสร้อยห้าร้อยสิบ
โอ้โห
อ่า เป็น
นะก็จับเวฟอยู่นะครับ นะฮะ นี่ผมลุยมาถึงข้างหลังแล้วคันนี้ก็เป็น
น่าดู
รถแข่งในยุคนั้นน่ะ
อ่าเรโอ
น่าดูเลย
ไอ้
<laughs> เดี๋ยวตัวนี้เป็น
อันนี้ ไอ้ ยามาฮ่ามิโอ
มีโอครับ
อ่า
โอ้โหและนี่ครับเป็น อะไร อะไร ลูกค้า
ทั้งลูกค้านี่ส่วนมากจะเป็นพวกรถแข่ง
ตรงนี้นะครับ
อ่าที่
มาถูกจุดอีกแล้วผม
<laughs>
<laughs> มาถูกจุดอีกแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นเนี้ยเงี้ยเสื้อ คาจิว่า
อ่านั่นคือว่า
ครับ นะฮะ มาถูกจุดอีกแล้วครับ เป็นอะไรอะไร ถ้าเป็นรถแข่งในยุคก่อนเนี้ยอะไรก็จะเป็นเงี้ยเป็นตะกร้าตะกร้ากันอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า <laughs> นั่นแหละใช่ใช่
เครื่องรถแข่งไหมครับ
อันนี้ เคเครื่องเคอาร์รถลูกค้า
อ๋อ ลุยถึงข้างหลังอะไรนี่เป็นรถรถลูกค้าหรือเปล่าครับ
นี่รถ เทสอะไร
อ๋อ รถ test อะไร
<laughs>
เมื่อก่อนเขาจะมีช่างช่างระดับนี้ก็จะมีรถ test อะไร แล้วท่อนี่ท่อเป็นท่อ รุ่นไหนบ้างอะครับ
ก็ลูกค้ามั่งที่ดีมั่งไม่ดีมั่ง
อ๋อ ครับ อ๋อ โห มีอะไรเก็บไว้เพียบเลยอะครับ ผมเปิดแฟลชก่อน
โน่นน่ะอยู่ยาง
เนี่ยครับ
ตกยี่สิบปีจะได้นะเสีย้
โอ
เออ
แล้วตัวนี้เป็น
บ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์โอ้โห
อ่า เนี่ยยาง ยางฝนที่เหลืออยู่แต่เสียแล้ว
ครับเพราะว่าโอ้โหเก็บไว้นานมาเก็บไว้นานมากแล้วครับ
อืม เออ นานมากอืม
อืม
เนี่ยคงลีโอไอเออ ลีโอ
โครงลีโอที่ใช้แข่งอยู่อะในยุคนั้นนะครับ
เออ ใช้แข่งเออใช่
โอ้ ร้านเขาเก็บไว้ ทุกอย่างเลยอะ
อ่าไม่อยากไม่ไม่ขาย
ครับ โอ้โหนี่ผมลุยกันมาถึงข้างหลังบ้านนะครับ
ไม่ลำบาก
ลุยมาถึงหลังบ้านนะครับพ่อ นี่ข้างหลังก็ยังมีรถแข่งอีกนะ นะครับโอ้ยขอบคุณมากครับ นี่นี่นี่ รถรถแดกอะ
อันนี้
นี่ไหมครับนะ
อันนี้ลูกค้า
อันนี้รถลูกค้าครับ
ใช่จ้ะ
โอ้โห เดินเข้ามาแล้วผม อธิบายอะไรไม่ถูกจริง
บุกบุกหลังบ้าน
ครับถ่ายถึงหลังบ้าน เครื่อง อันนี้เครื่องบ็อกเซอร์ป่ะครับ
ทั้งเครื่องไอ้ ธุรกิจ
ครับอ๋อเรดเดอร์ป่ะครับ
อ่าเดเดอร์
อ๋อ มาดูถึงเครื่องเรดเดอร์ ฮะ
พวกเครื่องวิจัย
ครับ
อ่า พวกนี้ต้องเอามา test ว่า ของเขาดียังไง
ครับ
ได้มาพัฒนา
ครับ
อ่า
อืม
เอาสิ่งที่ของเราดีที่ดี
ครับ
มาเทียบเทียบกัน
ครับ
อืม
นะครับขอไปลุยบ้านในบ้านอีกรอบหนึ่งครับ เนี่ยครับเก็บไว้นานมากรถวิบาก ก็มี โอ้โห ชื่นใจแล้วในคลิปนี้ นะครับ พาเพื่อนๆมาดู อย่างนี้ผมเองก็ บอกตรงว่าไม่เคยได้มา ข้างในนี้หรอกครับเดี๋ยวไปดูในบ้านอีกรอบนึง นะครับในบ้านเองก็จะมีอะไหล่ ของตัวคาจิว่าเอาไว้ เยอะเหมือนกันนะครับ นี่เป็นเป็น oil oil cooler ของตัวไหนอะครับ
ใส่แท็กเกอร์เนี่ย
อ๋อใส่ไทเกอร์เนี่ยครับ
อ่า
จอโค้งเนี่ยออยจอโค้งนะ
อ่าเนี่ยของเอเชียโปรดัก
ครับอ๋อของเอเชีย
อ่า
ของพี่เอโอเอเชียโปรดักครับ
อ่าใช่ เนี่ยเป็นเหมือนหม้อน้ำเลย
ฮะเหมือนหม้อน้ำเลยครับ
อ่า
พี่เอเอเชียโปรดักนะครับในยุคนั้นผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานพามาดูผลงานกันต่อ
อ่า
ในบ้านก็ยังมีผลงานอยู่ครับนี่พี่โก ทักซิโดหนึ่งร้อยสิบซีซีสร้างตำนานความแรงเหนือชั้นโอ้โห พี่โก นะครับอันนี้ก็จะเป็นคลังอะไหล่ละมีโอปะเกนนะครับ อุ้ย ปอกนี่ปอกของอะไรบ้างครับ
อ๋อปอกที่แปลงให้ลูกค้า
อืมอืมอืมนะครับ
เออ
โอ้ นี่ก็มี รถทดสอบ ผมให้ดูไปแบบเร็วๆนิดนึงครับก็ อย่างคันนู้นก็รถโชว์ของไทเกอร์นะครับ คันนี้ก็รถลูกค้า เอ๊ะตัวรับก่อนก็ได้ครับนะครับ นี่
ไปไปไม่นั่นก็ไม่ต้องรับหรอก
จะให้น้าเขาได้รับสาย นิดนึงครับนี้ เป็น part อะไร รวมๆครับไทเกอร์ในยุคนั้นตอนนั้นเอามาทำทั้งทางเรียบ แล้วก็ ในสายของไซเคิลคอร์สเองก็ เอามาทำกันเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ นี่แหละล้อตัวตัวนี้เป็นยางฝนด้วยนะครับ แต่เครื่องไม่อยู่แล้วนะครับ เนี่ยต้องบอกให้เลยว่า <coughs> ในคลิปนี้มาถึงแล้วก็จัดเต็มครับ ส่วนในรายละเอียดของตัว รถคาจิว่าที่จอดอยู่ข้างหน้านั้นเดี๋ยวเราจัดให้อีกหนึ่งคลิปเต็มๆแน่นอนครับ นี่ครับ ก็ พาเพื่อนๆได้ทัวร์ร้านของบุ้งเซอร์วิสกันไปแล้วครับ นะครับในคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะน่าจะประมาณนี้หรือเปล่าเพราะเพื่อนๆหลายคนก็อยากจะชมให้มัน เต็มอิ่มในทุกซอกทุกมุมแต่ผมก็พาไปถึงข้างหลังแล้วแหละนะครับ <laughs> นะครับเนาะในคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวในคลิปหน้าผมบอกได้เลยว่าจะพามาดูคันนี้นะครับส่วนนี้ก็เป็นเสื้อ ระดับแชมป์ที่เอามาให้ชมกันนะครับในคลิปนี้ผมคงต้องลาไว้เพียงแค่นี้ก่อนกับรถหมายเลขสองในตำนานคันนี้นะครับสวัสดีครับ